นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ หายามได้ วันดีมือปอด วันพฤหัสตังกยามเอกมหาชัย ขอให้เตโชแขน กับปากมาร ทั้งพาย หายามได้ วันดีมือปอด วันพฤหัสตังกยามเอกมหาชัย ขอให้หายโลคา กาสวงโพยภัยหาย หายามได้ วันดีมือปอด ทรงก่อสร้าง นพราชอารามหลวง ขอให้มีความสุข อยู่เย็นปานน้ำ สีสี สุภาสวัสดีนังพยาสังกสี ผู้มีปัญญา ปัญญาดีแต่งไว้ พระแก่นไทยสืบสร้างตามมาสังกัดข้ากอดเคยได้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าตัวนัวราศีศึกษา โยนยิ่งกว้างเติมตามเดือนเจ็ดงามพำพร้อมขึ้นเก่าคำน้อมนำมา วัน พุธว่าวันดีวันใจยาดิถีอมุตตโส ก เสียติโยกลำกิมหันตาฤดูเป็นปีปกติมาพร้อมขาดเข้าเมื่อยาม ของนายพระจารย์ตาจรใจซอยโสดมุ่งแห่งโจทย์เสด็จไปตัวละไวไปเป็นคู่ จับเลิกอยู่เฮืองใสด้วยชื่อว่าทานิสยาเป็นลูกใสสนิทอัน สถิตอยู่ในโกงนาวางอินทพาน พร้อมคาดเข้าในกงแก้วชื่อว่ากุมราศีเป็นมุนีเทียมโลก เสียที่โชคสัมบริสุทธิ์เทพบุตรทั้งเก้ายกยังเข้าสู่ราศีสังฆาสามัคคี ภายในและภายนอกภายในมีพระเดชพระคุณพระเทพวรมุนี เป็นเท่ากับทั้งสังฆเจ้าน้อยใหญ่เป็นประธาน ภายนอกนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นข่าว อาโยกายิกา ญาติกาวงศาพี่น้องบ้านนำกำทั้งหลายเป็นข่าว เป็นเจ้ามุลศรัทธายอมคิดหาถึงคุณพระแก้วอันเป็นโกธาตุแล้ว แห่งนาบุญอันเป็นมหันตโกศลลำยิ่งจึงได้พร้อมกันคนควาย หาได้แล้วยังเครื่องยอดแก้วมหา ทานอันเป็นเครื่องสัมมนาบริการ เป็นของทานอันวิเศษจึงมีเจตนา สร้าง กองเทราภิเษกมีคำปรารถนาบ่น้อยใจตื่นซอยตอนนิรพาน จึงพร้อมกันมาเล็งเห็นอนิจจการในสงสารอันประเสริฐตั้งใจเกิดยินดี ปราสาทศรัทธาแห่งปวงทานทั้งหลายจึงได้ขวนขวาย หานำมายังปัจจัยยาชาติเป็นต้นอาจยังเงินและคำ นำเอามาทุกแห่งภายแบ่งซื้อหลายประการซื้อทั้งสุวรรณราชตาปัฏฐา ซื้อทั้งโกไสยาจีวราเป็นเข้าสื่อทางมอนเทาและคัมภีร์เศรษฐศาสตร์ตาลปัดและองค์กลาง โอตักน้ำและขันทองสองผู้พานและเมงมากับทั้งยังสะอาดกับทั้งสัตว์ผู้เลียน เทียนใส่ขวาสะอาดสะพาทองเป็นเครื่องบริขารสภาวัตถุทานทั้งมวล บรบวนทวนทุกสิ่งจึงพร้อมกันนำมายังงามสู่คันธาจวงจาน กายลิ้นคำทรงโจทย์ป่าโมดชื่นสมบานเจตนาทานเทลาภิเษกหดสง องค์ประสิทธิพระพรแผ่น้ำมาก่อน ให้พระศรีวิสุทธิเมธีปเรียนธรรมเก่าประโยคขึ้นตึมโยชน์ ปรากฏในแผ่นสุวรรณรัชตาปถาเป็นอาญาสาราคำ พระศรีวิสุทธิเมธีรองเจ้าคณะจังหวัดนครพนมนามวงศา ศาสนาวิโรโชติปาราสังโฆ รุจติ จยตุภวังชยมังคลาชยมหามงคล สุขสมบูรณ์จงมีแก่ท่านเจ้าคุณพระศรีวิสุทธิเมธี รองเจ้าคณะจังหวัดนครพนมดังนี้แล